ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะที่ว่าเขามองพระแบบคิคุคิคุ
อ๋อ
อ่าแบบน่ารักน่ารักอ่ะใช่ไหม
ทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเข้ามาฟังคำสอน
ใช่พอเจอพระน่ารักอ่ะอ่าประมาณนี้ไง
พระอาจารย์พระอาจารย์อย่าหันหลัง ฮะพระอาจารย์หันหน้าฮะท่านผู้ชมกำลังกำลังสนใจพระอาจารย์พระอาจารย์โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับขออนุญาตฮะ
อ๋อได้ได้เจริญพรได้
ครับ
เอาเป็นแบบไหนดีคุณโยม
ก็เอาแบบที่พระอาจารย์ได้เทศสอนบ่อยๆแล้วคนชอบ
อ๋อ เทศสอนบ่อยๆประกอบดนตรีคุณโยม
ประกอบดนตรีใช่ไหมฮะ อ้าวเฮ้ยประกอบดนตรีหน่อยกองกองกองพร้อมครับ
อ่าคือว่า สมมุติวันนั้นนะฮะ มีเหตุการณ์อยู่หนึ่งเหตุการณ์วันนั้นที่พระอาจารย์ไปเทศที่
อ้าว
เขตลาดพร้าวเนี่ยแหละคุณโยม
อืม
มาบรรยายธรรมะทีนี้ ระหว่างนั้นมันเป็นงานเขาเรียกว่างานหลายๆอย่างมารวมกันเป็นงานระบบกาชาด
อ๋อ
ก็มารวมกันเวทีพระเทศอยู่ตรงนี้ เวทีฮิปฮอปอยู่ตรงโน้น
อ้าวฮิปฮอปมาฮิปฮอปมา
อ่ะฮิปฮอปฮิปฮอป
ฮิปฮอปมาฮะ
ฮิปฮอปมา
ฮิปฮอปอยู่ที่
มามามาฮิปฮอปมาฮะ
เรามีฮิปฮอปด้วยครับเอามาเร็วเชิญหน่อยฮิปฮอป
อ่า เวทีพระอยู่ตรงนี้เวทีฮิปฮอปอยู่ตรงโน้น
มา มาหมดเลยมาหมดเลยอ่า
อ่าอาจารย์คะเจอฮิปฮอปของจริงเลยค่ะ
เป็นการประชัน
อ่า
บีบอ
กัน
ฮิปฮอปอยู่ตรงโน้นนะ
ยเลย
ครับ
อ่าฮิปฮอปตรงนี้ถามว่าเมื่อสองเวทีนี้ประชันกัน
อ่า
อะไรจะเกิดขึ้น
พระก็ต้องสู้ไม่ได้
พระก็จะสู้ไม่ได้เฮ้ยโหเวทีฮิปฮอปอยู่ตรงนู้นเวทีพระที่ตรงนี้เอาแล้วเราจะเทศยังไงดีเนาะทีนี้ sound ฮิปฮอปเขาก็บรรเลงขึ้นมา
อ่า
อ่ามี sound ครับ
ซาวมา
ขอ sound ฮิปฮอปครับ
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปเขาเล่นไปเรื่อยๆครับ
ฮิปฮอปมันจะต้องมีอาชีพพิชีพพิชีพเลยเนี่ย
ฮิปฮอปเขาก็เล่นไปเรื่อยๆอาตมาภาพก็ทำการเทศไปเรื่อยๆเจริญพรญาติโยมวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้จะเทศในเรื่องของ เดี๋ยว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  อันนี้อันนี้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย นะ
เขาเรียกว่ามาแสดงธรรมแบบใหม่ร่วมสมัย
อ๋อแบบร่วมสมัย
ขอฟังเวอร์ชันเต็มครับ
เวอร์ชันเต็มเต็มเลยเหรอ
เอาเลยครับ
โอ้เต็ม
เต็มเลยครับ
โอ้ตัวก็อาจารย์ก็เต็มอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
เจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้จะพูดในเรื่องของธรรมะแนวใหม่ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งใจฝึกฝนฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะสอดจิตสอดใจเติมเสริมสอดใส่กระสวมใส่คุณธรรมเย่เออเออ
มีโยโย่ด้วย
พระอาจารย์ครับอยากฟังอีกมีอีกบทไหมครับ
คุณพร มีมีคุณโยม
เอาจัดไป
แหมทีนี้พระอาจารย์มีตะโพนมาด้วย
มีตะโพน
อ่ามีตะโพนขอตะโพนหน่อยฮะ
ขอตะโพนครับขอโชว์ นะฮะวิธีการเทศแบบนี้เขาเรียกว่าเข้ายุคเข้าสมัยเข้าถึงหัวใจของเด็กรุ่นใหม่ ปรบมือได้ไหมครับอาจารย์
นางแกะนาเป็นสีแน่กษัตริย์ตราออก จากภาราเขาเดินดง เอ้ยกึกนะกึกกึกนะกึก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 เฮ เฮเอองงเอองเฮเออนะกึกงงเอยพระเวสสันดรสุริยาวงศ์หาเท้าเธออุ้มองค์ แน่พ่อชาริยาชมนางมัสีกมแม่กัน ระยาอุ้มมาแก้วกันนา กุมารีนาเฝ้าตามสันเดชเอ้ยกึกนะกึกกึกนะกึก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 เออ เออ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 นะกึกเออ
โอ้โห ต้องต้องสาธุ ต้องต้อง
คือแบบว่าถ้าแบบถ้าแบบถ้าแบบว่าถ้าถ้าถูกใจจริงๆนะคุณโยมถ้าเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์จะทำงานแบบเป็นทีมธรรมะเหมือนกัน อ่าทำงานแบบเป็นทีมคือเราสามารถถ้าถูกใจจริงๆอะต้องสาธุและสองมือลูบหัวแล้วบอกสดชื่น
อ๋อ อื
อ่าไหนลองหน่อยสาธุสดชื่นพร้อมกันหน่อย
ม สาธุ
สดชื่น่
สดชื น
ชื่นใจเหมือนกันโยม
ส่งท้ายเบรกครับกับเพลงนี้เลยคบแล้วจะรักกับวงพัทลุง
เรามาคอมกันไหมเรามารักกันไหมลองไหมลองเล่ เรามาคอมกันไหมเรามารักกันไหมลองไหมลองเล่ เธอไม่